ตอนนี้รถกำลังรอคิวขายยางครับผม ครับยาง รอคิวยาวเลยครับ มื้อนี้ราคา28 บาทครับ คนมาขายก็หลาย ข้างในก็เทเต็มเลยครับ เลยมาจอดข้างนอก เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในครับ เอ้ย
ยาง
ยางมันเก่าจะหลายเนาะมันเลยบ่ได้เอาเทื่อ
ยางหกเข่ง400กว่า เจ็ดสอบมันก็สิบ่ได้500นะบ่
หก
มันก็ได้
หกเข่งมา 400 กิโลนะ
บ่ได้แล้วคันมันน้ำออกเบิด
บ่หกเข่งมา400กิโล
ว่าหันเด้
จอดติงกันอยู่เทิง
ของพญายถาน่ะ
ติงกันอยู่เทิงเลยอยู่ ว่างบ่ติงกันใครดิ
ชาวสวนยางกรีดยางก็ม่วนนะครับ ราคายางขึ้น พากันไปขายเว้านัวหัวม่วนกัน
รอบนั้นรอบนี้
สนั่นสะเนืองครับผม ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอกครับ ดีใจนำอยู่ครับ
ช่วงเล่นเกมกับช่วงบ่เล่นเกมคือว่านะ
คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหล้วครับผม สวัสดีครับ